ยังไง มีเสียงที่ไหนมันไม่มีเสียงนะ เสียงอะไรอ่ะคุณถนัดเสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านซิตี้พลัสนะครับบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะครับบ้านหลังนี้ขนาดเนื้อที่ 16 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับเราทำการรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเลยสวยๆเลยครับน่าอยู่มากบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้ครับจุดเด่นหันหน้าทิศตะวันออกแล้วก็ถนนในหมู่บ้านกว้าง 10 เมตรเลยนะครับเดินทางสะดวกมากๆครับใกล้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเลยก็แมคโครโลตัสแล้วก็บิ๊กซีครับสะดวกสบายมากๆใกล้ตลาดหนองจอกด้วยนะครับถือว่าบรรยากาศดีมากครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับตามมาเลยครับครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยครับถนนที่เห็นเข้ามาตรงโน้นนะฮะจากถนนหน้าถนน ซอยผดุงพันธ์13ครับประมาณ600 เมตรนะก็จะถึงกับบ้านหลังนี้ของเราแล้วนะครับนี่เลยนะครับบ้านหลังนี้หันหน้าทิศตะวันออกขนาดเนื้อที่16 ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำครับรีโนเวทให้ใหม่สวยๆเลยพร้อมอยู่ครับหากท่านใดมองหาทาวน์โฮมนะ2ชั้นในย่านหนองจอกหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมภายในก่อนเลยนะตรงนี้ด้านในเนี่ยเราเสริมโครงหลังคานะครับเป็นโครงหลังคาโรงจอดรถให้สวยๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมด้านข้างตีระแนงเหล็กขึ้นกั้นให้สวยๆแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับด้านในก็ปูกระเบื้องให้เต็มแนวเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวปลั๊กเองเราเดินรอไปให้แบบนี้เลยนะฮะสำหรับสวิตช์ก็มีให้ครบเลยแทงน้ำปั๊มน้ำพร้อมใช้งานแล้วก็จะมีในส่วนของ ก๊อกน้ำด้านหน้าให้ด้วยนะครับถือว่าพร้อมใช้ครับสำหรับพร้อมใช้พร้อมเข้าอยู่สำหรับบ้านหลังนี้เลยนะครับด้านในก็ทำเป็นฝ้าให้แบบนี้เขาทำสวยนะแล้วก็ประตูตรงนี้ก็จะเป็น บานสไลด์นะกระจกบานสไลด์อลูมิเนียมสีดำก็จะเป็น2 step นะครับคุณผู้ชม ของใหม่เลยนะอย่างตัว แทงน้ำปั๊มน้ำนี่ก็ของใหม่เลยนะครับเข้ามาด้านใน พื้นปูวัสดุ SPC นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับใส่คิ้วขอบบัวให้เรียบร้อยเลยก็พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมหลังนี้นะครับได้ตามนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะฮะในส่วนของตัวโถงด้านล่างเองนะครับ ดูแล้วบรรยากาศน่าอยู่จริงนะครับในโซนหนองจอกเนี่ยจุดเด่นๆเลยก็ ถนนตรงนี้ด้านข้างจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถเชื่อมออกไป ถนนสุวินทวงศ์ บางน้ำเปรี้ยวแล้วก็ตัดออกนครนายกได้เลยแยกไผ่ดำอยู่ใกล้ๆนะครับตลาดตรงนี้ก็จะเป็นตลาดหนองจอกนะตลาดหนองจอกสถานีตำรวจแล้วก็เลียบคลอง13ไปร้านอาหารร้านอะไรต่างๆร้านสะดวกซื้อต่างๆก็เยอะมากมายเลยนะครับหน้าบ้านก็จะมีเซเว่นให้ด้วยนะครับตรงเลยออกไปซอยผดุงพันธ์15นะครับก็ถือว่า น่าอยู่นะถ้าต้องการบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยนะครับ ทีนี้ผมพามาชมห้องน้ำก่อนครับคุณผู้ชมนี่ฮะมืดไปนิดนึงนะฮะขออนุญาตปรับ ห้องน้ำก็ทำหรูนะนี่ครับสุขภัณฑ์ต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่ของโมย่านะนี่ครับสวยน่ารักเลยนะครับ เป็นอ่างแบบนี้นะ สวยเลยนะอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกบานใหญ่เลยครับคุณผู้ชม มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับสำหรับห้องน้ำด้านล่างครับลึกแนวยาวไปดูแล้วก็จะมีช่องระบายอากาศให้ตรงนี้ด้วย มีฝักบัวต่างๆให้ครบ สุขภัณฑ์อันใหญ่นะคุณผู้ชมเปลี่ยนใหม่แบบนี้เลยนะครับ นี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชม โอเค ถัดมาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องครัวนะครับ ถัดมาเลยตามมาเลยครับ ก็พื้นจะยก step อีกหนึ่ง step นะลงไปครัวครัวก็ประมาณนี้ครับ ลายกระเบื้องนะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็น โซนซักล้างครับ มีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็จะมี ฮูดดูดควันนะครับเตาแก๊สให้ครบเลยพอเขาอยู่เคาน์เตอร์ ตกแต่งออกมาเป็นทรงตัว L ตามรูปเลยนะครับ ลายกระเบื้องก็สวยๆเก๋ๆแบบนี้ กระเบื้องนะฮะปูสุดชนฝ้าด้านบนเลยครับซิงค์สแตนเลส1หลุมนะครับ นี่คือพร้อมใช้งานเลยนะครับซิงค์ด้านล่างก็ใส่ให้เรียบร้อยเลยปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ถือว่าจบเลยสำหรับห้องครัวก็น่ารักนะมีที่ดูดอากาศตรงนี้ให้ด้วยนะ พัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นอกจากฮูดดูดควันตรงนี้ก็จะมีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่คือในส่วนของห้องครัว นี่คือ หมู่บ้านซิตี้พลัสนะครับทาวน์โฮม2ชั้น เอารีโนเวทให้ใหม่เลย ก็แสงไฟด้านหน้าก็บอมบอมนวลๆดีนะฮะ <laughs> ดูนี่คือบรรยากาศที่มองออกไปจากด้านในออกไปด้านนอกครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ครับ ราคาไม่แพงครับ หลังนี้เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดราคาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยนะครับ ตามมาเลยครับ บันไดกว้างนะ ห้องเก็บของกว้างนะครับก็ตามแนวบันไดเลย ก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะอยู่ บันไดกว้างนะครับ จากตรงนี้ขึ้นง่าย โครงบันไดเป็นปูนซีเมนต์นะ เป็นซีเมนต์แข็งแรงนะครับขึ้นมาก็จะเป็นตรงนี้ลายไม้สวยๆเลยนะครับ ตามมาเลยครับคุณผู้ชมราวตรงนี้ก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดินง่ายอยู่กว้างนะครับก็ลมก็เย็นนะนี่ครับ ผมเปิดประตูด้านหน้าไว้นะครับ แล้วก็ลมเนี่ยฮะลมจากข้างหน้าหมุนขึ้นมาจากช่องลมตรงนี้ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าก่อนเลยครับคุณผู้ชมจ้านิดนึงขออนุญาตปรับนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก่อนจะแยกไปแต่ละห้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนที่เป็นห้อง master ห้องใหญ่นะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ห้องนี้จุดเด่นก็จะได้ในเรื่องของระเบียงนะ มีระเบียงที่สามารถเดินออกไปด้านนอกได้ด้วยนะครับ ดูรับลมชมวิว เปิดรับลมชมวิวได้เลย เป็นกระจกบานสไลด์นะครับ นี่ครับออกมาก็ประมาณนี้เลย ก็สามารถออกมาดูวิวด้านนอกได้เลยนะฮะ นี่เลยนะครับ มองได้กว้างๆเลยครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ นี่คือมุมมองจากด้านบนนะ ส่วนด้านนี้ก็จะสุดแล้วนะ เป็นทางสุดแล้ว บ้านของเราก็จะอยู่ประมาณเกือบสุดซอย ประมาณ 600 เมตรนะครับ เข้ามาจากต้นซอย บรรยากาศดีนะคุณผู้ชม แถวนี้ยังเป็นทุ่งนาป่าข้าวอยู่เลยนะ ก็โอเคเลยนะครับ นี่คือในส่วนของระเบียงนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีอีกหนึ่งขยักตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ อาจจะไว้โต๊ะทำงานหรือโต๊ะอะไรต่างๆก็ได้ มีช่องแอร์เจาะไว้ให้เรียบร้อย ด้านบนก็จะเป็นฝ้านะครับ ฝ้าสามเหลี่ยม ใส่ไฟใส่อะไรให้เรียบร้อยเลย นี่คือแบบของห้องก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ฮะตรงนี้มุมนี้ก็ทำเป็นกระจกให้สวยๆเลยนะ นี่เลยนะครับ สามารถมองวิวได้นะครับ โอเคเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมหากท่านใดมองหาบ้าน สไตล์นี้นะประมาณนี้นะ ในโซนหนองจอกก็หลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่แนะนำเลยครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งครับ อยู่ด้านหลัง ห้องนี้ต้องบอกว่าวิวดีนะครับ ตรงนี้จะมีหน้าต่างเปิดรับลมนะครับ แล้วก็ สามารถดูวิวได้นะครับ ในส่วนห้องนี้นะ เปิดออกมาประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงนะโอ้ลมเย็นมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับมุมกว้างๆแบบนี้ ก็ห้องนี้จะไม่ติดใครนะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เปิดหน้าต่างรับลมได้ แล้วก็ห้องจะประมาณนี้ครับกว้างๆนะผมขออนุญาตปรับแสงนิดนึงดูโดยพื้นห้องก็จะมีขอบคิ้วตัดให้แบบนี้นะ ลายกระเบื้องข้างบนจะเป็นแกรนิโตลายพื้นนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ครับ ด้านหลังตรงนี้จะมีปลั๊กไฟ อาจจะใส่เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะคอมหรือตู้เสื้อผ้า built-in ได้นะ ตรงนี้ครับซอกนี้ แล้วก็สายไฟตรงนี้เขาเดินรอไว้สำหรับติดตั้งแอร์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับห้องนี้อุ้ยลมเย็นนะลมเย็นมากเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะอุ้ยอุ้ยประตูเดี๋ยวนะครับขออภัยนะครับขออนุญาตปิด กลัวประตูตึ้มเมื่อกี้แล้วตกใจนะฮะขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ <laughs> ร้องจะตกใจเลยนี่ฮะตามมาเลยเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของห้องน้ำนะครับ ถัดมานะครับ ห้องน้ำนี้ว้าวจริงนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับ นี่เลยสุขภัณฑ์อันใหญ่เลย แล้วก็สุขภัณฑ์ของด้านบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นของ American Standard นะแล้วก็ อ่างล้างหน้าด้านบนก็จะแบบนี้เลยสวยๆเป็นลายไม้กระจกก็อีกแบบหนึ่งเก๋ๆนะแต่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เราจะได้ rain shower นะครับ แล้วก็ฝักบัวต่างๆเนี่ยอันใหญ่เลย และที่สำคัญจะมีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะ ตรงนี้ได้ยินเสียงบุ๊บๆอย่างเงี้ยที่ผมเปิดไว้ก็คือพัดลมดูดอากาศนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้น่ารักนะเก๋ๆนี่เลยนะครับ เป็นชั้นแล้วก็ อ่างล้างหน้าแบบนี้เลย เป็นลายไม้สวยนะน่ารักดีนะครับสำหรับห้องน้ำนี้ก็กว้างอยู่สุขภัณฑ์ต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับโอเคเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะ หมู่บ้านซิตี้พลัสนะครับ ก็อยู่โซนหนองจอกนะ ซอยผดุงพันธ์13 ระหว่างนะ ก็ถือว่า โอเคมากๆครับ ถ้าท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้นะ ก็หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจแล้วก็แนะนำเลยครับ เดี๋ยวรายละเอียดราคาผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หากท่านใดสนใจอยากชมบ้านก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลย โทรหาผมได้ครับ ปอปิ๊กบ้านและที่ดิน 0820394495 เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆอีกทีหนึ่งนะฮะเงียบนะ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านโครงการก็เงียบกริบเลยเงียบกริบเลยน่าอยู่อีกหนึ่งโครงการอีกหนึ่งหลังนะครับโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทางข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับบ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับราคาเบาๆหากสนใจจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้สามารถนัดเข้ามาชมตัวบ้านก่อนได้เลยครับโทรผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดิน 0820394495 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ